เราคอยชุดเดิม
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน มากินข้าวกัน เขาอยากจะบอกว่า <laughs> นี่ มีคนเขินนะเขินตลอดทางเลยเว้ยคือแบบเดินมาถึงหน้าร้านแล้วเขินอะตอนนี้อยู่ที่เชสเตอร์กิลเมเจอร์รัชโยธินใช่ปะคือแบบมันเป็นที่แรกที่นัดเจอกันเว้ย กินข้าวด้วยกันครั้งแรกก็ที่นี่ เออ เสร็จแล้ว เบบี้เขินอะเบบี้เขินเบบี้เขิน
อะไรเอ้ย
คือเล่าให้ฟังว่าตอนนั้น คือพี่ตุ๊กสั่งสปาเกตตี้มา แล้วไม่กิน เออ คือสั่งมาแล้วไม่กิน เหตุเพราะว่า เขินโดนแกล้งกินไม่ลง
ไม่เลยโว้ย
ก็วันนี้ความจริงอ่ะมันครบรอบหนึ่งปีหนึ่งเดือนเมื่อวาน แต่ว่าปปีไม่สบายก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็ทำธุระเรื่องแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ พามากินข้าวแทนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปทำธุระเรื่องแม่แล้วก็กลับบ้านกัน บ๊ายบายกันแล้ว
บายบาย
บอก Happy Anniversary ยัง
Happy Anniversary
กี่ปีกี่เดือน
หนึ่งปี หนึ่งเดือน
รักไหม
ไม่หลับ
หนึ่ง
รัก บ๊ายบาย
<laughs> มาละค่ะบ๊ายบาย